โดรนตกน้ำมารับมือยังไง วันนี้ลูกค้าทำโดรนตกน้ำมา แล้วก็ทางร้านก็ทำการตรวจสอบให้แล้วเบื้องต้นก็ไม่มีปัญหาอะไรใช้งานได้ปกติ ถือว่าเป็นเคสที่โชคดีมากๆนะครับ ก็เลยจะมาแชร์ให้ฟังว่ากรณีโดรนตกน้ำมาเนี่ยรับมือยังไงบ้าง อย่างแรกเลยก็คือกรณีที่โดรนจะตกน้ำเนี่ยเรารู้ก่อนอยู่แล้วครับ ก็แนะนำให้รีบ disarm ก่อนเลย เพราะเราต้องการที่จะหยุดการจ่ายไฟจากแบตเตอรี่มาที่มอเตอร์นะครับ จากนั้นก็ให้รีบไปถอดแบตออกจากตัวโดรนให้เร็วที่สุด แล้วก็ผึ่งลมทิ้งไว้สัก 2-3 วัน ค่อยใช้ contact cleaner ล้างคราบสกปรกออก แล้วก็รอให้แห้งอีก พอทำตรงนี้หมดแล้วก็จะเป็นการ test วิธี test เนี่ยก็ให้ถอดทุกอย่างออกให้หมด เหลือไว้แค่ ESC พอ แล้วก็ลองเสียบแบตดู ถ้าใช้ short stop ได้เนี่ยก็จะดีที่สุด ถ้าเสียบแล้วยังติดอยู่ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับ แล้วก็ลอง test ตัวอื่นต่อได้เลย ก็แนะนำว่าให้เริ่มจาก FC Receive มอเตอร์แล้วก็ไปกล้อง ถ้าทุกอย่างติดหมดก็ยินดีด้วยครับ โดรนของคุณได้ไปต่อ โดยปกติเนี่ยตัวบอร์ดของโดรนเนี่ยจะมีการเคลือบกันน้ำบางๆอยู่แล้วครับ แต่ถ้าเอาให้ชัวร์ก็ควรจะเคลือบเพิ่ม กันไว้ดีกว่าแก้ครับ ทางร้าน FPVthai เขามีบริการเคลือบให้นะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลย